ก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งที่ Miniso กันค่ะ คือมันมีทั้งแบบของกระจุกกระจิกน่ารัก แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันที่เราแบบว่า คือเราต้องซื้ออะแม่ก็มาลองดูได้ค่ะ
วันนี้ก็คือถ้าเหมาก็เกือบแทบจะหมดร้านละ
ใช่มีหมดเลย นี่ว่าจะหันหลังกลับไปแล้วดมน้ำหอมดูซิอันไหนหอม
โอ้โห ค่ะก็เชิญชวนมากันได้นะคะที่เซ็นทรัลเวส
ใช่ที่ Central Westgate ค่ะ ก็เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยมั้งใช่ไหมคะ opening เลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ชั้นสอง
ชั้น2ค่ะทุกคนที่ Central Westgate นะคะ ก็ของเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าใครจะมาก็เผื่อเวลาหน่อย เพราะว่าน่าจะอยู่ในนี้นานแน่เลย
ค่ะอ่ะถามถึงงานช่วงนี้บอกว่าหนูเสร็จปุ๊บก็ต้องไปถ่ายซีรีส์คืองานมันแน่นมากเลยมาช่วงนี้
มันตอนนี้เขาฮิตนี่ไงชมรมวิ่งไง run club เราก็ลอง
วิ่ง
run ดูบ้างว่าเออ วันหนึ่งเราจะ run ได้กี่งาน
ค่ะ
ใช่
เรียกว่าวิ่งรอบ
วิ่งไกลเหนื่อยด้วยวันนี้ <laughs> น่าจะโตบนรถค่ะโตบนรถก็วันนี้ไปถ่ายไกลอยู่เหมือนกันของ Four Element ก็ช่วงนี้ก็เริ่มใกล้จะได้ปิดกองของพี่ใหญ่พี่ดิน แล้วก็จะต้องต่อด้วยเราต่อด้วยพี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็ เพราะว่าเขา on ปีหน้าก็เลยจะอยากให้แบบปิดกล้องไวๆตอนนี้ก็เลย รีบถ่ายทุกเรื่องเลยเพราะหนูอยู่ใน สี่เรื่องเลยใช่ค่ะไปทุกเรื่องเลยแล้วก็เรื่องของตัวเองด้วย
อยู่ในทุกเรื่องเลย เหนื่อยไหมคะแบบทำงานขนาดนี้
นิดนึงค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ boost boost energy
ค่ะซึ่งนั่นแหละจะถามว่าปีหน้าจะได้ติดตามอะไรบ้างพอจะแบบแง้มๆหน่อยได้ไหมคะแบบโปรเจกต์แฟนๆก็รออยู่
ปีหน้าก็ที่ได้เห็นแน่ๆก็จะเป็น Four Element เนี่ยแหละค่ะ เรื่องเสน่หาวายโย แล้วก็ฝากคุณลมในทุกๆเรื่องเลย ทั้งแบบเรื่องพี่ดินเรื่องพี่น้ำแล้วก็เรื่องน้องไฟด้วย แล้วก็ฝาก หนัง ของพี่ปอน Be On Cloud ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องมารแล้วมั้งคะใช่ก็ฝากด้วยค่ะ ปีหน้าได้รับชมแน่นอน แล้วก็มีอีกหลาย ๆ โปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับทั้งการแสดงแฟชั่น แล้วก็ทุกอย่างเลยก็ฝากด้วยค่ะที่ Solen Entertainment ค่ะ
ค่ายเราเปิดมานะโซเลนเป็นไงบ้างเอ่ยคะตอนนี้ธุรกิจธุรการบอสสาว
ก็ ไปได้สวยค่ะ ตอนนี้ก็สนุกแล้วก็ได้ทำอะไรแบบเยอะขึ้นแล้วก็ รู้สึกกำลัง เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนเราขึ้นขั้นบันไดเรื่อยๆก็รู้สึกดีค่ะที่ได้ทำบริษัทของตัวเองมันก็เหมือนกับว่าแบบ เราได้ final ทุกอย่างด้วยตัวเราเองแล้วก็พอตอนนี้มันมีอะไรแบบที่เราต้องเรียนรู้ก็ต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วโซเลนมีใครบ้างคะโซเลน
แต่รู้สึกดี ก็มีน้องฟรีนไงคะ แล้วก็มีน้องฟรีน แล้วก็มีพี่ฟรีนบางวัน แล้วก็มีมุมีอะไรหลายคนเลยค่ะ
อ่ะก็คือเป็นเราหลายๆคน
ใช่
<laughs> ดู หรอ
ใช่ แม่เอาตัวเองก่อนตอนนี้ใช่
โอ้โห
ถ้าแบบขยับขยายใดๆก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเออ มันเป็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรายุ่งไหมล่ะเรางานแสดงก็ทำบริหารก็เอา
เราทำได้เราทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรที่เราทำได้ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
<laughs> หยอกไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก
ศิลปินเบอร์แรกก็จะเป็นฟรีน
ใช่เบอร์สองก็จะเป็นฟรีน
เบอร์สาม
ฟรีน ล้อเล่นก็ตอนนี้มีน้องฟรีนคนเดียวก็ทำทั้งหน้างานแล้วก็หลังบ้านด้วยก็พยายามทำงานให้มันออกมาแบบมีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ค่ะถามถึงเบคนิดนึงค่ะวันที่30มันจะมีคอนเสิร์ตเนาะ
อ่า
เราจะไปกุ๊กกิ๊กเซอร์ไพรส์เลยไหมเอ่ย
ก็ยินดีกับน้องด้วยเห็นว่าแบบซ้อมหนักเลยวันก่อนก็แบบปวดตัวปวดอะไรก็เห็นว่าน่าจะทุ่มเทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ้อมเยอะเลยแหละสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องก็ มีเขามี guest แล้วนี่เขาประกาศ guest แล้วก็น่าสนใจมากๆก็อยากให้แบบทุกคนเชิญชวนไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
แล้วฟรีนล่ะคะเป็นหลายคนก็ลุ้นนั่นแหละว่าจะเป็น guest ด้วยไหมเอ่ย
ตารางงานมันบอกว่าอะไร shooting confidential
อ๋อ ความลับไง
เม็ดไหมล่ะ
<laughs> ก็พอลุ้นไหมเอ่ยแฟนๆก็แบบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้
พี่พูดอะไรนะคะเมื่อกี้
แบบอยากให้ได้เจอกันบ้างอะไม่ค่อยได้เจอ
เจอหลังบ้านเราก็คุยกันแล้วก็เจอกันประปรายใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะเบคเป็นไงบ้างช่วงนี้เขาก็เปิดบริษัทของเขาด้วย
ก็น่าจะ feel เดียวกันแล้วก็น้องน่าจะแบบ น่าจะเหนื่อยประมาณเดียวกันละค่ะสำหรับ เรื่องในบริษัทด้วยแล้วก็งานก็เยอะด้วยพอกันเลยค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นไหมคะ30นี้ แฟน
ให้ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ตน้อง ค่ะ
ๆฟรีนอย่ามาแบบชุดมาสคอตนะคะ
<laughs>
ไปโผล่เซอร์ไพรส์อย่าไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
น้องฟรีนใกล้ไปแล้วมีอะไรถึงไหม
น้องฟิล์มคะ
หมดแล้วเหรอคะ
ปกติจะเห็นน้องฟิล์มถือกระติกน้ำอยู่เรื่อยๆเมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีอะไรน่าสนใจไหมคะกระติกน้ำ
กระติกน้ำของน้องฟรีนเองแบรนด์น้องฟรีนเองค่ะแต่ตอนนี้โซเอาหมดแล้วแต
อ๋อ อ๋อ่
ว่ามีอย่างอื่นที่ให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้า ฝากด้วยนะคะ 92 ค่ะ
ที่ถูกคือ
92 แบรนด์น้องฟรีนเอง 92 ใช่
อ๋อแล้ว นอกจากกระติกน้ำเรามีอื่นๆอะไรอีกปะ
โอ้โอ้
merchandise อย่างอื่นไหมคะ
มีเยอะค่ะแม่แบบมีทั้งเสื้อแล้วแต่ว่าแบบเดือนนั้นจะเป็นคอลเลคชันไหน launch อะไรอย่างตอนนี้ค่ะเป็นสเวตเตอร์อยู่ก็เป็นลายที่น้องฟรีนออกแบบเองด้วยแล้วก็ คือเป็นคอนเซปต์ที่ชอบมากๆแล้วก็เหมือนกับว่าหวังว่าทุกคนจะมีแบบบ้านที่ปลอดภัยเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็เลือกชมกันได้ที่ 92 Thailand ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วกลัวไม่ได้เจอหนูฝากสวัสดีปีใหม่เลย
ไม่ได้เจออ๋อก็
สวัสดีปีใหม่แฟนๆหรือว่าอะไรเงี้ยนิดนึง
ได้ก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับแฟนๆ ทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง หมดปีแล้วไวมาก ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นอะไรดีๆด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็กินเยอะๆ กินอิ่มนอนหลับนะคะ
International fan นิดนึง
ก็ Happy New Year นะคะ Merry Christmas นะคะ Be healthy be happy นะคะ Love you all นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ท่าน insert ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวนั้น
เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวมีพอถ่ายภาพนิ่งเสร็จเดี๋ยวขอถ่ายเดี่ยวเป็น
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลย รับทราบ